จะปั๊มลูกเพื่อชาติ แต่ว่านโยบายก็ต้องโดนใจด้วยนะคะสำหรับไทยเกิดวิกฤตปัญหาระดับชาติค่ะ คนเกิดเนี่ยเกิดน้อยมากๆ สวนทางกับผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น เราไปรีวิวหนึ่งประเทศใกล้ๆมานี่เองค่ะ อย่างเกาหลีใต้ รัฐบาลเขาเปย์หนักมากๆ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเนี่ยมีลูกเพิ่มมากขึ้น จ่ายเงินแบบขั้นบันไดเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งท้องรับไปกี่วอน แล้วก็พาไปหาหมอจ่ายค่าแท็กซี่ให้ทุกอย่างเลยนะคะ เราไปคุยกับครอบครัวคนไทยที่ไปมีสามีเป็นชาวเกาหลีใต้ บอกนะคะว่ารัฐบาลเปย์จ่ายหนักจริง แต่กว่าจะเปย์หนักขนาดนี้เขาก็ต้องแลกกับการจ่ายภาษีค่อนข้างแพงค่ะ รัฐบาลเกาหลีใต้เขาเปย์คนท้อง เปย์ประชาชนของชาวเกาหลีใต้ยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ค่ะสำหรับสวัสดิการของที่นี่นะคะ เรารู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ตรวจพบการตั้งครรภ์เนี่ยสามารถขอรับเงิน หนึ่ง ล้านวอน เพื่อเป็นค่าฝากครรภ์ค่าหาหมอค่ายาต่างๆนะคะ แล้วก็ติดต่ออนามัยใกล้บ้านเพื่อขอรับโภชนาการอาหารข้าวไข่นมต่างๆ แล้วก็วิตามินที่คนท้องจะต้องทานนะคะ หลังจากคลอดบุตรแล้วเนี่ยสามารถขอรับเงิน สอง ล้านวอนจากรัฐบาล แล้วก็เงิน เจ็ดแสน วอนเป็นเงินรายเดือนของเด็กนะคะสำหรับเขตที่เราอยู่เนี่ยจะได้เพิ่มอีก สอง ล้านวอน อันนี้เป็นเงินของแต่ละเขตนะคะ แต่ละเขตจะไม่เหมือนกันนะคะ เด็กที่คลอดออกมานะคะ สามารถทำโภชนาการได้เหมือนกับตอนที่คุณแม่ท้องนะคะ ก็คือจะได้รับนมเดือนละหนึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็มีอาหารบำรุงสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกเองนะคะหลังจากรับนมรับส่วนนี้จากทางอนามัยแล้วนะคะ สามารถขอรับจากทางเขตได้ด้วยก็คือค่าแพมเพิร์ส แปดหมื่น วอนนะคะ แล้วก็ค่าซื้อนมเดือนละ หนึ่งแสน วอนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ บางครอบครัวก็สามารถรับได้ บางครอบครัวก็รับไม่ได้ค่ะ